สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมปาพาร่าเหมือนเดิมครับ ก็จะพาทุกคนมาดูบ่วงดักหนูครับ
Okay.
ดักวันนี้เป็นไว้ว่าวันที่สองครับ วันแรกไม่ถูกครับ มาดูวันที่สองจะถูกหรือเปล่า อันนี้นาผมเองครับ ดักไปสองคืนแล้วคืนนี้คืนที่สองไม่รู้จะถูกหรือเปล่า เงียบเลย เหมือนหนูไม่วิ่งเลย อันนี้นาตัวเองผมจะดักไว้ ปล่อยไว้อย่างนี้ไปเลย จนกว่าจะจะติดให้ ไปดูหมายต่อไปครับ ส่วนหมายตรงนี้ถ้าไม่ถูกผมก็จะยกออกนะครับ เดี๋ยวนี้จะไปหาดักที่อื่น บ่วงหายครับ กลัวแต่มันจะขาดนี่นะ อู้ สุดยอดเลย ตัวใหญ่มาก อือหือ ตัวโคตรใหญ่เลย เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวผมเอามาให้ดู เนี่ย ตัวโคตรใหญ่เลย อือ สุดยอดมาก ใช้ลวดเบอร์สิบเอ็ดครับ ขนาดใหญ่กว่าแขนอีกครับ สุดยอดมากเลยครับ ใช้รถเบอร์สิบเอ็ดครับแต่กลางคืนไม่ได้มาดูดีมากเลยที่มันไม่ขาดนะ ปกติเบอร์สิบเอ็ดถ้าถูกมันถูกง่ายแต่ว่ามันขาดเร็วมาก อืม นี่ฮะโอ้โห ตัวโคตรใหญ่แล้วดูฮะ สุดยอดมากครับไปดูต่อไปอันต่อไปฮะ ตรงนี้ไม่ถูกครับ จริงๆผมค่อนข้างจะมั่นใจตรงนี้มาก เนี่ยดูรอยผมค่อนข้างจะมั่นใจมันรอยนี้มากว่ายังไงก็น่าจะโดนแต่ก็ไม่โดนครับ ก็ประมาณนี้ครับฝั่งนี้ เดี๋ยวไปดูอีกหมายหนึ่งเลยฮะว่าจะ ได้ตัวหรือเปล่าแต่เหลือไม่เยอะแล้วครับ ไปครับ ครับเราก็มาถึงหมายสุดท้ายครับ แต่หมายนี้บวงแค่ไม่กี่อันนะผมก็จะยกเหมือนกัน ไอ้หนูมันอยู่ในนี้ แต่ว่าต้นหญ้ากับต้นข้าวมันค่อนข้างจะรก เลยมันลงมันใส่ไม่ได้มัน มันรกเกินไปฮะเลยไม่เห็นรอยหนูฮะ แต่รูมันเต็มเลยฮะรังมันนะ เออใส่ไว้แค่ไม่กี่หลัง ก็จะยกออกเหมือนกันไปให้เขาเกี่ยวข้าวเสร็จก่อนค่อยมาใส่อีกรอบหนึ่ง ถูกไหม อันนี้เงียบเลย อันนี้ก็เงียบเหมือนกัน มันก็ต่ำครับ ไม่โดน พลาดได้ไงอ้วนี่มันทำใหม่อีกแล้ว หนูเล็กแล้วครับดูทรงแล้ว ยังไม่ติดบ่วงสักที ก็ประมาณนี้นะ หมดแล้วครับ สรุปวันนี้ได้ หนึ่งแต้มครับแต่ตัวใหญ่มากครับ ก็เดี๋ยวเย็นนี้จะไปใส่ที่อื่นครับหาอีกหมายอื่นดูครับ ส่วนวันนี้ก็แต้มเดียวครับ ถือว่าคุ้มอยู่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ